จากที่นุชทำ YouTube นะคะ สอนเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นการสตรีมเกม รวมถึง mindset นะคะ วิธีคิดต่างๆเกี่ยวกับการสตรีมเกมเนี่ย มาเป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ นุชก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะคะที่หลากหลายนะคะ ในเรื่องของที่ว่า เฮ้ยอยากสตรีมเกมนะ แต่เราไม่มีความมั่นใจเลย เราหน้าตาไม่ดี เราเสียงไม่เพราะ เราเล่นเกมไม่เก่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งนะคะ หน้าตาไม่ดีเสียงไม่เพราะ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้เหมาะกับการที่จะเป็นสตรีมเมอร์นะคะ ทุกคนสามารถที่จะเป็นสตรีมเมอร์ได้ค่ะ เพราะว่าการสตรีมเกมนะคะ มันมีมากกว่านั้น การที่เราจะสร้างคอนเทนต์นะคะ การที่เราจะสตรีมเกมให้มีความน่าสนใจ ให้มีคนเข้ามาดูเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าแค่การที่เราเป็นคนเล่นเกมเก่ง การที่เราหน้าตาดี และก็การที่เรามีเสียงพูดที่ไพเราะค่ะ สวัสดีค่ะ นุช Skip_Cutscene ค่ะ เป็นสตรีมเมอร์คนไทยตัวเล็กๆ คนหนึ่งใน Twitch นะคะ สามารถติดตามพบปะพูดคุยกับนุชได้ ทาง Twitch ทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เวลาตั้งแต่ สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็จะรวบรวมนะคะ ปัญหาที่อยู่ในคอมเมนต์นั่นก็คือ ความไม่มั่นใจค่ะในตัวเองของคนที่อยากเป็นสตรีมเมอร์ สำรวจอีกนานไหม สำหรับคนที่อยากเป็นสตรีมเมอร์นะคะ แต่กังวลว่าเราเล่นเกมไม่เก่งเราจะสตรีมเกมได้หรอ ตรงนี้นุชขอบอกได้เลยนะคะว่าฝีมือในการเล่นเกมไม่สำคัญเท่ากับเนื้อหาของคอนเทนต์ค่ะ การเล่าเรื่องนะคะ การทำคอนเทนต์ การมีส่วนร่วมกับคนดูเนี่ย เรื่องนี้สำคัญกว่า การที่เราจะสามารถทำให้คนดูนะคะ เพลิดเพลินไปกับการสตรีมเกมของเราเนี่ย มันสามารถทำได้หลายรูปแบบมากๆ อันนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับสไตล์นะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยล่ะค่ะ มันก็มีหลายช่องนะคะที่มีคนดูเยอะ แต่ว่าเขาเล่นเกมไม่เก่งค่ะ ก็มีถมไป คนดูนะคะ เขาก็สามารถที่จะเพลิดเพลินนะคะ เขาก็สามารถที่จะสนุกนะคะ ไปกับช่องเหล่านั้นได้ นุชเชื่อว่านะคะ ก็มีหลายคนค่ะ ที่ติดตามช่องสตรีมเกมนะคะ ที่มีคนที่เป็นไอดอลคนที่เราติดตามอยู่เป็นประจำเนี่ย แต่ว่าเขาเล่นเกมไม่เก่ง แต่เราก็ชอบที่จะดูค่ะ ซึ่งช่องเหล่านี้นะคะ มีมากมายเลยล่ะค่ะ ทั้งสตรีมเมอร์ผู้หญิงแล้วก็สตรีมเมอร์ผู้ชาย คือมันไม่ได้จำกัดนะคะว่าเอ้ย เพราะเป็นผู้หญิงนี่ เล่นเกมไม่เก่งก็ไม่มีใครว่า แต่เป็นผู้ชายต้องเก่ง คืออันเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีคนที่เล่นเกมเก่งอีกมากมายนะคะ ที่เขาสตรีมเกมแบบเหงาๆไม่มีคนดู เพราะฉะนั้นในเรื่องฝีมือของการเล่นเกมเนี่ย อันเนี้ยขอฟันธงเลยค่ะว่าไม่เกี่ยว มันขึ้นอยู่กับเนื้อหาและสไตล์ของคอนเทนต์ของคุณมากกว่าค่ะ แล้วถ้าเราหน้าตาไม่ดีล่ะ จะมีคนดูหรอ ถึงแม้ว่าเราจะหน้าตาไม่ดีนะคะ เราก็สามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ค่ะ สามารถที่จะทำช่องสตรีมเกมดีๆได้ ซึ่งยังมีช่องอีกมากมายเลยค่ะที่เขาดังๆนะคะ ซึ่งช่องเหล่านั้นนะคะ ส่วนมากแล้ว เขาไม่ได้มีอาวุธหลักที่หน้าตา เขาไม่ได้มีดีที่หน้าตา แต่เขาสตรีมเกมนะคะ เขาทำคอนเทนต์ได้สนุกแล้วก็น่าสนใจ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ารูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งค่ะ ดึงดูดให้คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาคลิกเข้ามาดูใน channel นั้นๆ แต่ว่าถ้าเขาเข้ามาดูแล้วมันไม่สนุกมันไม่น่าสนใจ เขาก็ไปหาช่องอื่นดูอยู่ดีค่ะ สำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะคะในรูปลักษณ์ของตัวเองนะ แล้วมันทำให้ เราไม่สามารถที่จะสตรีมเกมได้เลยเนี่ย คือเราไม่ต้องใช้กล้องเว็บแคมนะคะ เราไม่ต้องสตรีมโดยใช้กล้องก็ได้ คือหลายช่องนะคะ เขาก็สตรีมโดยการที่มีแต่ gameplay อย่างเดียว หรือบางช่องนะคะ เขาก็ใช้ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะ เป็นแบบ VTuber อะไรแบบนี้ อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แล้วก็สไตล์ของแต่ละช่อง แล้วก็งบของแต่ละคน แต่ในเรื่องของ VTuber เนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็มีคนนิยมกันมากขึ้นนะคะ ตรงจุดเนี้ยนุชก็อยากจะให้ระวังกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าในตอนเริ่มต้นที่มันมีคนทำไม่กี่คนเนี่ย มันก็ดูน่าสนใจ มันก็คือความแปลกใหม่ แต่พอมันเริ่มมีมากขึ้นแล้วเนี่ย คือในอนาคตนะคะ นุชมองว่าตรงเนี้ยคนจะให้ความสนใจน้อยลงค่ะ เพราะว่าตัว VTuber เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแสดงอารมณ์นะคะ แสดง emotion แสดง react ได้เหมือนคนจริงๆ คือยังไงก็ตามนะคะ ตรงเนี้ยนุชมองว่า คนจริงๆค่ะ การใช้กล้องเว็บแคมนะคะ แล้วก็เป็นมนุษย์จริงๆเลยเนี่ย การแสดง react การแสดงอารมณ์ของมนุษย์จริงๆเนี่ย ยังมีความน่าสนใจมากกว่าตัว VTuber อยู่เยอะค่ะ ซึ่งในจุดนี้นะคะ นุชก็ยังรู้สึกว่าคอนเทนต์นะคะ ที่ตัวสตรีมเมอร์นะคะ สามารถที่จะโชว์หน้าตัวเองนะคะ ผ่านกล้องเว็บแคมโน่นนี่นั่นเนี่ย มันทำให้สตรีมของคุณนะคะ มีความน่าสนใจมากกว่า ทำให้คนดูนะคะ รู้สึกใกล้ชิดกับสตรีมเมอร์มากขึ้นค่ะ แล้วถ้าเราเสียงไม่เพราะล่ะ ใครเขาอยากจะมาดูสตรีมเรากัน ใครเขาอยากจะเข้ามาคลิกดูช่องเรากัน เรื่องเสียงเนี่ย อันเนี้ย มันเป็นเรื่องจริงนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องเสียงไม่เพราะค่ะ มันเป็นเรื่องของคุณภาพของเสียงในการสตรีมเกมของเราเสียงรบกวนเสียงโน่นนี่นั่น คือมันไม่ได้เกี่ยวว่าถ้าเสียงเราไม่เพราะมันจะทำให้เราเป็นสตรีมเมอร์ที่ที่ดีไม่ได้ ในเรื่องของเสียงเพราะนะคะ แล้วคุณภาพของเสียงเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำเสียง กับการพูดอันนี้ก็คนละเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ เสียงไม่เพราะไม่สำคัญค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือพูดรู้เรื่องหรือเปล่า การพูดการอธิบายเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือทักษะค่ะที่ต้องฝึกฝน ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนค่ะสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสนะคะ ไม่ค่อยมีประสบการณ์นะคะ ในการพูดต่อหน้าคนอื่น หรือไม่ค่อยได้มีประสบการณ์ในการพูดสักเท่าไหร่เนี่ย คือมันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ที่เราจะพูดไม่คล่อง เราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไง เราไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร เนี่ยแหละค่ะ นี่แหละคือโอกาสนะคะ ที่คุณจะฝึกฝนตัวเองค่ะ หลายคนนะคะที่ไม่ชอบเสียงตัวเองตอนที่เริ่มสตรีมใหม่ๆเนี่ย ก็แก้ปัญหาด้วยการซื้อไมค์ใหม่ ซื้อไมค์ที่มันแพงขึ้น ซื้อไมค์ที่เราเห็นคนอื่นเขาพูด เห็นคนอื่นเขาใช้แล้วเราชอบเสียงของเขา อันนี้นุชบอกได้เลยนะคะ เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องค่ะ คือสิ่งเหล่านี้คือการที่เราเปลี่ยนไมค์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ มันไม่สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเสียงเราเพราะขึ้นได้ เพราะเราเคยเห็นไง ยูทูบเบอร์เวลาเขารีวิวไมค์เขาบอก โอ้โห เวลาเราใช้ไมค์ตัวเนี้ย เรารู้สึกว่าเราเสียงหล่อขึ้นจังเลย ไมโครโฟนค่ะ มันสามารถที่จะช่วยปรับในเรื่องของโทนเสียงได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของน้ำเสียงได้นะคะ การที่เราพูดเร็วพูดช้าพูดไม่รู้เรื่อง ไม่ว่าเราจะใช้ไมค์แพงขนาดไหน มันก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีค่ะ คือเราต้องตีปัญหาของเราให้แตกค่ะว่าเรามีปัญหาในเรื่องของเสียงเนี่ย เรามีปัญหาที่ตรงไหน เรามีปัญหาที่เสียงรบกวน เรามีปัญหาที่โทนเสียง หรือว่าเรามีปัญหาที่การพูดของเราเอง สรุปง่ายๆสั้นๆเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมไม่เก่ง หน้าตาไม่ดี เสียงไม่เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่สิ่งสำคัญของการเป็นสตรีมเมอร์เลยค่ะ คุณสามารถที่จะเป็นสตรีมเมอร์ได้ การสร้างคอนเทนต์นะคะ ให้น่าสนใจนะคะ การสตรีมเกมให้สนุก มันมันมีอะไรมากกว่า หน้าตาดี เล่นเกมเก่ง เสียงน่าฟังจังเลย คือมันมีอะไรมีปัจจัยอะไรอีกมากมายหลายอย่างค่ะ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่นุชพูดมา มันแค่จุดจุดหนึ่งนะคะ มันคือแค่ส่วนเสริมเท่านั้นเอง แล้วถ้าคุณนะคะ จะถามนุชว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ คนถึงจะสนใจฉัน ฉันทำไงดี คอนเทนต์ฉันถึงจะสนุก อันเนี้ยนุชบอกไม่ได้หรอกค่ะ มันคือโจทย์ที่แต่ละคนนะคะ จะต้องไปคิดเอาเองค่ะ ว่าเราเนี่ยในแบบของเราเนี่ย คอนเทนต์ในแบบของเราที่น่าสนใจในแบบของเราเนี่ย มันเป็นแบบไหนและมันคืออะไร คือของแบบนี้มันไม่ได้คิดออกภายในระยะเวลาแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหรือช่วงเวลาข้ามคืนหรอก คือเราต้องฝึกฝนค่ะ เราต้องทดลองค่ะ ลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ รบกวนช่วยกด subscribe กด like แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Happy Streaming ค่ะ